เขากราบตีนยายลูกสาวเขาไปเผากราบตีนยายน่ะ ดิฉันขอยกศพพ่อฉันให้อาจารย์ใหญ่เป็นคนจัดการซึ่งแรก หลวงพ่อที่เข้าไปเขาก็ด่าเขาห้องไห้พวกลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ฟ้อนไปเขาด่าไห้กันเบิดทุกคน ผลสุดท้าย
อื ม
เขาก็เรียกว่าพี่น้อยพาเขามาแล้วไม่เข้าไปในบ้านท่านนะ
แล้วกระดูกส่วนหนึ่งเพิ่นเก็บอยู่วัดที่เผาน่ะครับ
จ้ะ
แล้วยายก็เอาเถ้าอังคารมาส่วนหนึ่ง
บ่เท่าข้าเอากระดูกใจฮีดนี่แหละ
เอากระดูกมา
อืม
แล้วคิดจั่งใดถึงเอามาตอนนั้นครับ ปู่ฟ้อนเพิ่นสื่อจิตให้เอามาหรือว่า
เอาคิดจังได๋เขาเป็นคนไปจัดงานเผาเพิ่น
<chuckles>
เขาเป็นเจ้าภาพจัดงานเผาเพิ่น
ครับยาย
เขายายเฮ็ดหนังสือประวัติเพิ่นหกพันเล่ม เขาก็ว่าเจ้า
อืม
เจ้าบ้านว่าเองจะไปแจกใครคนตายหกสิบกว่าปีแล้วจะไปแจกใครเขาจึงจะรู้จักอาจารย์ฟ้อนกันนะ
อื
ก็เลยบอกเจ้าวาดว่าหลวงพ่อจำคำพูดไว้นะถ้าถึงวันเผาอย่าเอาหนังสือฉันนะนะโอ้ยพอหอดมือเผาเอ้ย
ม อืม
องครักษ์ นครนายกรถไหลเขาพ่อมืดฟ้ามัวดิน
อื
คนเต็มแผ่นดินเลย
ม
มาเผาเรา ปัดนี้ ย่านมาแดงซื้อยกหนังสือย้ายไปไว้ในกุฏิเจ้าของ เป็น บัตันแก่อย่างนี้นะ
ครับ
ย้ายเอามาเลยจะไปจะมาเหลือจากเหล่มเลยเจ้าของน่ะให้คนอ่านผู้นี้ก็อยากได้อยากได้เลยบ่เหลือยายเป็นคนเขียนกับมือ
อื
ประวัติของอาจารย์ปู่นี่ทันทีบ่ฮู้นะจะยายปวดหัวแห้งยายก็บอก
ม
ที่แรกเอาประวัติของหลวงพ่อศิลาหลวงพ่อที่ใส่เหล่มมาได้ปวดหัวแตกเอาแต่คนล้วนใส่เข้าไป
ครับ
บอกประวัติให้ฟัง
โอ้ เพิ่นบ่ยอม
อืม
ใส่นำกัน
อืม
อืม
นี่ว่า เหลืออยู่คู่เสิร์ชแล้วให้ไปเหล่มนึงแล้วว่าผู้แยกได้ไปถ่ายเอาเอกสาร
ครับ
โอ้ยกระดูกนี่ บ่แม่นที่ได้มาโอ้ยจำกระสงครามตัว
ปานนั้นเลยบ่ครับยาย
โอ้ย ฝ่ายทั้งปุ่นเขาก็บ่ยอมนะใส่ระเบิดกันทั้งปุ่นทั้งอะไร
อ้าวแล้วยายคือได้มาง่าย
ฮะ
ยายคือ
เขายอม
อืม
เพราะว่า ยายสิเว้าแต่อดีตชาติเป็นสามพันปีมาเลยเว้า จนเขายอมจน ยายคือว่ายายเป็นไผเกิดบ่ฮู้เพิ่นน่ะอยู่ๆยายสามารถเว้าประวัติแล้วสามารถรู้ว่าลูกเพิ่นอยู่ตรงไหนตรงไหน
ครับ
อยู่บันไดในยายก็สามารถบอกถึงเบิดอืมนี่แหละมันเป็นเขาเขาจึงยอมไปลูกสาวคนที่แรกเขาไปหลวงพ่อที่เขาไปก่อนไปขอยายนั่งอยู่ในรถตู้
อืม
บ่ลงไป
ครับ
เพิ่นอยู่ว่างหลัง บัดนี้กัน ลูกศิษย์อาจารย์ฟ้อนกันหลายคนก็พากันไป ถือเขาด่าห้องไห้ว่าอย่าเอาคนดังไปหากินอย่างที่น่ะ
ครับยาย
ฉันเป็นลูกแท้ฉันยังไม่ได้เผาพ่อฉันหลวงพ่อหนูก็จนมรณภาพบ่ได้เผา สมัยพระเจ้าพระยาพหลจะเผาก็บ่ได้เผา แล้วคุณเป็นใครจะเอาพ่อฉันไปเผา
อืม
ตอนหลังมาเขาก็เลยว่า บอกที่ไปนับพี่น้อยมาไม่ลงเข้าไปบ้านเขามันนั่งอยู่รถตู้ปล่อยเขาด่าหลวงพ่อร้องไห้ทุกคนร้องไห้หมดโดนเขาด่า เขาก็เลยเอายายก็เลยเข้าไปบ้านพอยายย่างเข้าไปในบ้านปุ๊บ พวกนี้ใจชื้นขึ้นมาไม่ใช่พี่น้อยแล้วท่านนะ จักยายเว้าจังไดแดเขาเขาเขาบอกเสียดายไม่ได้อัดเทปไว้บ่ได้เตรียมเทปไปอัด
ครับยาย
พอยายเว้าจบปุ๊บลูกสาวเราอายุแปดสิบห้าปียายเชื่อคานเขามากราบตีนยายว่าดิฉันขอยกศพคุณพ่อฉันให้คุณอาจารย์ใหญ่เป็นผู้จัดการเผา
อื
ยกศพให้
ม ครับผม
อืม บัดนี้ว่าเฮ็ดจั่งใดทางวัดเขาก็สิยอม แล้วก็ให้เบอร์โทรให้หลักฐานให้เบอร์โทรไปถ้าจั่งใดให้เขาโทรมานี่ บัดนี้ก็ตีรถไปถึงวัดก็ดึกสามทุ่ม ไปปลุกเจ้าอาวาสมาว่าความประสงค์เพิ่นก็เขาก็บ่ยอมอะเนาะอืมเขาก็เอิ้นกรรมการวัดมาเอิ้นมาเขาก็บ่ยอมแล้วอืม
ครับ
เขาบ่ยอมผลสุดท้ายว่ามีอะไรหลักฐานบอกลูกสาวขออนุญาต
อืม
แล้วลูกสาวอยู่ไสมีติอาจารย์ฟ้อนมีลูกสาวมี ก็บอกโทรไปเบอร์นี้เบอร์นี้เขาโทรไปเขาก็ยืนยันว่าเขาคือลูกพ่อฟ้อน แบบนี้ เขาถึงเอากันมาเว้ากันถึงทั้งวัดถึงยอมให้
ครับยาย
จัดการเผา วันนี้ก็หลวงพ่อที่เลย ยกให้หลวงพ่อที่เป็นผู้นำย้ายเป็นผู้สื่อ
ครับผม
ตอนนี้ จัดการ บอกลูกศิษย์ลูกหาโอ้ยหลาย จากทางใดเนี่ยอยู่ลพบุรีลงบุรีหลายลูกศิษย์เพิ่นหลาย คนไปหลายคักลูกศิษย์เพิ่นหลายคักหลายแน่
อืม
ก็สมัยก่อนยายเป็นเด็กน้อยเกิดมาได้จักขวบนึงล่ะเพิ่นมารับไปมาดแม่ว่า มาก็ก็ พอฉันก็อุ้มฉันไปเบิ่งคนเหาะเหินเดินอากาศดำดินได้ซั่นว่า
อืม
บัดนี้ อันมือเผาอันเพิ่นก็ว่าอยู่ลูกสาวเพิ่นน่ะคุณพ่อฉันไม่ใช่คนธรรมดานะ อาจารย์เพิ่นว่า พ่อฉันสามารถดำดินได้เหาะเหินเดินอากาศได้อืม เก่งทุกอย่าง
อื
บัดนี้อยู่ๆจะเอา
ม
พ่อฉันไปเผาที่เขาก็ธรรมดาเนาะเขาก็บ่ยอมง่ายๆอืม
ครับยาย
อืม
โอ้
ลูกดิฉันเป็นลูกแท้ๆฉันยังไม่มีสิทธิ์จะเผาพ่อได้ แล้วลูกศิษย์ต่อลูกศิษย์มาจนหลวงพ่อหนูบอกว่าจะเผาฉันก็ไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหนู หลวงพ่อหนูว่าจะเผาก็เผาไปจนแล้วมรณภาพจนตั้งศพไว้นำกัน
ครับยาย
อืม ตอนหลังมานี่แหละ ยักย้ายเว้าได้ยายก็จำบ่ได้เนาะอืมมันโดนแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เลย เขาก็ยกศพให้เผาโอ้ยลูกศิษย์ทั้งนั้นฝ่ายบ่เข้าใจกันพุ่นแหละ
ครับ
ซ้ำยกกองทัพใส่กันสองทางแหละ ทั้งนี้ก็เตรียมพร้อมคือกันแต่ว่า
<laughs> ครับ
ยายบ่นี่แต่พิธีทั้งเบิดนั่น ขีดเส้นขีดหยังดิเขาสิ หลวงพ่อเจ้าอาวาสทั้งพุ่นเพิ่นก็เอิ้นเฮาต้องเรียกอาจารย์ใหญ่ มาบอกให้ทำไงบ้างอะไรมั่ง ยายก็บอกเขาเฮ็ดนำเบิดเด้
อืม ครับผม
เขาสิเฮ็ดนำเบิด เฮ็ดนำมาบอกต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เพิ่นเป็นของเพิ่นเพิ่นแฮง อาจารย์ฟ้อนนี่แฮงแฮงแฮงหลาย
อืม
กระดูกคนตายหกสิบกว่าปีน่ะเอามาห่อผ้าขาวดังขึ้นขึ้นเหล็กกระทบกันดังช่วงช่วงน่ะ
อ๋อ
โอ้แก่งอีหลีอืม ตอนนี้ โอ้ถ้าเว้ามา อดีตชาติของเพิ่นนี่ เกี่ยวข้องกันมาแต่สมัยหลวงพ่อที่ ที่เราปั้นรูปจระเข้ไว้อยู่สาใหญ่อยู่สาวัดนั่นก็เฮ็ดเป็น
ครับผม
จอมขมังเวทหลวงปู่หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อที่เนี่ยเป็นเณรน้อย อดีตชาติเพิ่นเป็นเณรน้อยก็ให้อาจารย์นี่เฮ็ดน้ำมนต์ให้เพิ่นก็ปลอมเป็นจระเข้แปลงตัวเป็นจระเข้ซะ
อืม
เห็นแล้วให้น้ำมนต์หดให้เด้อสินะ วัดหลวงพ่อนี่เห็นจระเข้ปะ แล่นหนีเฮ็ดน้ำมนต์ขวมในอดีตนะ
อ๋อ
ก็เลย ก็เลยเพิ่นบ่เลยเพิ่นก็เลยเป็นจระเข้มาตลอด
อืม เณรนั่นก็คือหลวงปู่ธี
คือหลวงพ่อที่
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
อืมหลวงปู่ธีก็เลย
บัดนี้ เขาบ่ฮู้สาเหตุว่าหลวงพ่อที่เป็นไรเขาบ่ฮู้สาเหตุที่แรกถ้าไปวัดบึงพระจานมีแต่ร้องไห้อย่างเดียวพอไปถึงบึงพระจานร้องร้องไห้
อ๋อ
ตอนนี้เขาพ่อยายว่าประวัติอดีตชาติฟังปุ๊บเขาถึงว่าโอ้ถึงบางอ้อว่าทำไมหลวงพ่อทีมาวัดนี้ได้แต่ร้องไห้เพราะอดีตชาติเป็นอย่างนี้เองตอนนี้ยายก็เลยมาให้บอกว่า
ครับ
ให้ปั้นจระเข้เอาฟางมาเฮ็ดเป็นรูปจระเข้ เอาผ้าขาว เราก็เฮ็ดคือคือเฮ็ดในโบสถ์นั่นแหละ
ครับผม
หลวงพ่อที่เฮ็ดเอาลูกศิษย์เอาฟางมาเฮ็ดจระเข้ที่ต้องจัดงานเผาพร้อมกับอาจารย์ฟ้อน
อื
วันนี้งานก็ไปไปว่าทั้งพูดฟังว่าศพนี่เป็นคือสองศพนี่ศพอาจารย์ปู่จอมขมังเวทในดีชาติ
ม
คือจัดที่ประดับอีกหนึ่งเห็นจะเป็นจระเข้เอาฟางเฮ็ด ตอนนี้พอถึงเวลาเผาเป็นตาอัศจรรย์ยายก็บ่ได้ไปเบิ่งดอกยายเมื่อย
ครับ
ยายก็อยู่วิหารหนึ่ง วันนี้พวกหน้าเขาไปบอก หลวงพ่อถามหาเจ้าหลวงพ่อที่ถามเพียง ให้เผาจอมขมังเวทคือให้เผาจระเข้ก่อน เผาจังไดก็บ่ไหม้ เป็นฟางน่ะเผาบ่ไหม้เอาดอกไม้จันทน์ใส่บ่ไหม้หลวงพ่อก็เลยให้คนมานำฉันไป
อืม ครับ
เฮ็ดจั่งใดเขาสิไหม้น้อยซั่นนะ หลวงพ่อขอขมาเพิ่นก่อนแล้วก็เอาน้ำมนต์น่ะเอาน้ำมนต์น่ะหลวงพ่อขอขมาเพิ่นเอาน้ำมนต์หดให้เพิ่น หดให้เพิ่นแล้วเขาสิเผาไหม้หลวงพ่อเราก็เฮ็ดนำฉันบอกอะแล้วก็เฮ็ดเสร็จแล้วขอขมาแล้วก็เอาน้ำมนต์ไปเทใส่จระเข้ที่เป็นฟางอะน่ะ
ครับผม
พอเทใส่ปุ๊บ เอาดอกไม้จันทน์วางลุกเลยบัดนี้ไหม้
อืม ก็คือเหมือนย้อนไปแก้เคล็ดในอดีต
อืมแก้เคล็ดได้ดีชาติอืม
ที่เฮ็ดคาไว้ เฮ็ดน้ำมนต์
อืม จ้ะ
<chuckles> คว่ำก่อน
แต่เป็นตาหน่ายยังวะ
<chuckles>
เป็นตาอัศจรรย์
เออ
หลวงพ่อที่ห้องไห้กึกเลย ไห้เลย
ครับผม
อืม ทั้งหน้าฉันบอกโอ้กูสงสารเป็นตะเกียนนอนอาปากจะปากอยู่เผาจั่งใดก็บ่ไหม้ซั่นว่า
อืม แล้วทีนี้กระดูกเพิ่นนี่แบ่งออกไปจักส่วนครับยายตอนนั้น
อืม โอ้
ปู่ฟ้อน
ยยายบ่ได้สนใจเก็บกระดูกกระเดี่ยวแล้วยายเมื่อยหลาย
อืม
ยายไปอยู่นั่นตั้งเป็นจักมื้อน่ะไปจัดงานเป็น
อืมแต่ส่วนหนึ่งเขาก็คือเตรียมให้ยายยกให้ยายมาส่วนหนึ่ง
หลวงพ่อที่เก็บมา
อ๋อ
ยายยายบ่ได้เก็บดอกยายเหนื่อยยายเมื่อยเพลีย
ครับ
ก็เลยให้แล้วแต่จัดการบัดนี้หลวงพ่อที่ก็เก็บมาเอามาส่วนหมู่นั้นเขาก็แบ่งส่วนไปพวกลูกศิษย์ลูกหาก็ได้เผาได้ทานเขาก็ไปเฮ็ดเป็นพวกไอ้ไอ้เฒ่าอีหยังที่เจ๊กเฒ่าอีหยังนี่ก็เป็นลูกศิษย์นี่ก็ของอาจารย์ฟ้อนเขาก็ได้มาก็เฮ็ดเป็นสมเด็จอาจารย์ฟ้อนแหน่เฮ็ดเป็นรูปอาจารย์ฟ้อนหยังนะโอ้เฮ็ดออกหลายตอนนั้น
อืม แบ่งกันไปบูชา ครับผม
พอได้เท่าทานไปพวกที่เฮ็ดนี่เฮ็ดหลายเขาก็มาให้จักอยู่ไสจักนั้นจักบ่ได้สนใจน่ะ
ครับยาย
คือฉันเป็นคนไม่ค่อยสนใจในสิ่งยายถือทางใจ
อา ครับผม
บ่ค่อยยึดในทางหมู่นั้นก็เลยเขาเอามาให้เอาพี่น้อยอันนี้ของกระดูกของอาจารย์ปู่มาทำเป็นสมเด็จเป็นอิหยังแน่ดอกหลายอย่างอยู่ที่เขามาให้อยู่แต่ก็อยู่บันไดแน่ก็บ่ฮู้ตอนนี้
อื ม ครับ
บ่ได้สนใจ
โอ้ เป็นเรื่องราวที่อัศจรรย์เนาะครับยาย
ว่า อัศจรรย์ ตอนนี้อีตอนที่ตอนที่มือหยิบเผาเล่าเนี่ยขบวนแห่กันหลายคนมาหลายขบวนแห่ที่เอาศพขึ้นเมรุฝนมืดฟ้ามัวดินมาโอ้ตั้งเข้ามามืดตึ๊บเลยตอนนี้หลวง
ครับ อืม
ลูกศิษย์ฝ่ายตรงกันข้ามเขาว่าอาจารย์ที่จะแน่จริงไหมเหมือนพ่อหนูไหมถ้าแน่จริงต้องฝนต้องเอาฝนออกไปได้หลวงพ่อที่ก็ห้องไห้ย่านฝนตกอย่างขายหนาอืม
<chuckles>
เอิ้นหาอีเจ๊กไปใส่กันนะ
ครับยาย
เขาก็มานำเหมือนฉันก็อยู่ในวิหารพ่อโสธรพอดี
ครับ
ก็ได้ว่าเป็นหยังหลวงพ่อถามมาเฮ็ดจังไดเจ๊กว่าฝนมืดมาแล้วฝนตกตายเลยขบวนกำลังจะออกตายตายซั่นนะขายหน้านี่เนี่ย
อืม
เพิ่นบอกยายบอกวิธีแก้คาถาตัวนั้นตัวนี้บอกหลวงพ่อที่หลวงพ่อที่บอกเด็กน้อยว่าหลวงพ่อที่พันใจฝนสิตกมามันว่าฉันน่ะแล่นไปไปไปยกมือเบิกฝนน่ะขี้ฟ้าไหลออก
ครับ
ออกออกไปฝนตกแต่ข้างนอกวัดแต่เทพบนฟ้าหัวในวัดบ่ตก
อืม
อืมเป็นตาอัศจรรย์อืมอืม
โอ้
เขาก็เลยว่าเออหลวงพ่อทีกันแน่เหมือนกันเนาะ
<laughs> ก็เลยเป็นที่ยอมรับ
จ้าเลยเป็นที่ยอมรับกันนี่
ใน ในสายเพิ่น
จ้านี่แหละตอนหลัง
แล้ว ตำรายายที่ว่าได้แต่งขันเพิ่นของเพิ่นบ่ คือว่าอย่างครูเสริฐก็ว่ามีตำราวิชาเพิ่น
โอ้แต่งติ
ในสายเพิ่น ต้องแต่งบ่ครับยาย
แต่งแล้วแข็งแห้งดิ
อ๋อ แต่งรับเอา
แล้วถึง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 ปีดิยายต้องไหว้ครูทุกปีเลย
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยายไปเฮ็ดร่วมกับวัดเลย
ครับผม
แต่ก่อนยายดิแต่ก่อนหลวงพ่อที่เฮ็ดเฮ็ดพุ่นแต่ก่อนยายก็แยกเฮ็ดอยู่บ้านตอนนี้มันมันมันหลาย
ครับ
ตอนนี้ยายก็เลยไปร่วมกับเพิ่นก็เลยร่วมกันมาตลอดถึงปีมาเจ้าวาดเขาก็สิเฮ็ดให้ทุกปีอยู่
อื ม อ้าวแล้วยายไปยกขันครูกับไผ
ก็หลวงพ่อหนูเนี่ย
อ๋อ ยาย ยายยกต่อหลวงพ่อหนู
ย้ายไปเป็นคือหลวงพ่อที่นี่ เอาย้ายไปฝาก เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหนู
อืม
ตอนหลวงพ่อหนูเนาะว่าลูกศิษย์มาด้วยกันเนี่ย ไปตอนนั้นหลวงพ่อไปฝากมีพระสององค์โยมสองคนมีฉันเป็นผู้หญิง
ครับ
ไปฝากแต่ได้คาถามาให้กันคนใส่บ่ติดกับบ่ติด
ครับยาย
ใส่บ่ได้ผลแต่ลูกศิษย์เป็นผู้หญิงกันหลายหลายแต่บ่ได้ผลเวลาเป็นอย่างมาแลนมาหาฉัน พวกอยู่โคราชคือกันลาดไพจิตรขนมไพจิตรโคราช
ครับ
เราเราล้มกระดูกหัก เราว่าเห็นได้กับบ่เศร้าเราต้องขี่รถเก๋งมาหาฉันให้ฉันเป่าให้
อืม
บอกว่าไอ้น้อยไป จะคิดค่าตัวเท่าไรไปเป่าให้ฉันด้วยฉันว่าโอ้ฉันบ่ไปดอกฉันบ่ได้หากินทั้งนี้ ถ้าอยากเป่าคือมาหาฉันแต่ฉันไปขี่รถไปเป่าเจ้าทุกมือฉันบ่ไปดอกแล้ววางที่
<chuckles> ครับยาย
เขาบอก
สาธุ
เองใช้คาถาตัวไหนคาถาตัวนั้นตัวนี้คือกัน ใส่บ่ได้ผลคือกันดอกแต่มีลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นพระหนีพรรษามา
อืม
เขาบอก ลูกศิษย์หลวงพ่อทีน่ะ หลวงพ่อหนูหลวงพ่อทีเขาเป็นผู้หญิงทำไมเก่งแท้วะหนีพรรษามามาสืบหาตัวฉัน บ่หูบ้านฉันอยู่มาบิณฑบาตก็พระบิณฑบาต พอมาถึงหน้าบ้านฉันก็ออกไปใส่บาตร ฉันเหลียวเบื้องหน้าเลย ฉันมาใส่บาตรตักข้าวขึ้นใส่บาตรฉันหยุด พอใส่บาตรให้แล้วเหลียวเบื้องหน้าฉันนั่งถึงวัดว่า เป็นพระทำได้ยังไงนึกว่าฉันไม่รู้นี่จิตใจมันไว
ครับยาย
มื้อเช้าทำไมไปบิณฑบาตทำไม ใช้วิชาสะกดจิตฉันทำไม
โอ
คุณ
้
ท่านไม่ได้กินฉันหรอกบอกเลย
<chuckles>
แล้ววันเราก็งงเลยบัดนี้ตบไม่ใส่เราตบปืนใส่เราเลยไล่คาถากันเลยเราจะยอมบอก ถ้าท่านยังไม่กลับวัดวันนี้นะถ้าวันนี้เป็นไรมีอะไรเกิดขึ้นอย่ามาโทษฉันนะไอ้จังไรเหมือนได้กับจักว่าฉันเว้าที่ฉันไม่ได้บอกไปขับมามีคนไปไล่แล้วหนีออกจากวัดหลวงพ่อน่ะ
โอ
จับโยนออก้จากวัดน่ะ
อ๋อ ที่มานี่คือประสงค์จะมาลองวิชา
จะมาลองกระยาย
โอ
ว่า
้
ลูกศิษย์หลวงพ่อทีอ่ะลูกศิษย์หลวงพ่อหนูหลวงพ่อทีคนเนี่ยได้ยินชื่อเสียงดังมากท่านว่าทำไมเก่งแท้ท่านว่าบัดนี้ มาลองบัดนี้โอ้ฉันนั่งไปบัดนี้เพราะเกิดเรื่องขึ้นมาทั้งที่ฉันไม่ได้บอกบ่บอกไผนะเห็นแต่ว่าขับมามีคนไปไล่เราออกจากวัดน่ะจับเรา
โอ้ <chuckles>
ก็บอกถ้าท่านยังไม่กลับมีอะไรเกิดขึ้นอย่ามาว่าฉันนะท่านว่าแล้วเลยมาโทษฉันบัดนี้
อืม
โทษว่าเป็นแค่ฉันไปบอกคนเอา
อ้าว แล้วในสายปู่ฟ้อนนี่มีไผที่ติดต่อกับยายบ่ซุมื้อ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
อืม
ต่างคนต่าง
ตายไปแล้ว
รุ่นเก่าเก่าบ่ยังแล้วเนาะครับอ๋อ
ตายไปแล้ว พวกรุ่นเก่าๆพวกไอ้นี่ก็ตายพวกหอยแถลงก็ตายหอยแถลงติดฉันยางกันฉันเว่าหยังหอยแถลงก็พวกไป
อาจารย์หยังครับอยู่ห้วยแถลง
เป็นโยมคือกัน
เป็นโยม
จ้ะนี่ก็เป็นโยม
อ๋อ
ลูกลูกศิษย์คนหลายจะเป็นโยม
ครับผม
แต่ว่า นี่ลูกศิษย์รุ่นรุ่นฉันนี่ก็มีอยู่แต่มันก็ ผู้ใดเป็นหยังกันไล่มาหาได้ฉันพวกตลาดมาหาพี่น้อย
ครับผม
มันว่าไอ้โทนมึงทำร้านขายยามึงทำไมไม่ทำให้เขา ไม่ได้ผล
อืม รักษาแล้วบ่
มัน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 สิติดทุกคน
ครับยาย
เพิ่นก็บอกอยู่
สาธุครับ
มันสิเป็นบางคน อืม